แล้วมันก็จะบอกตำแหน่งเรา
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็ไปดูข้อเฮอะไรกันเนาะค่ะ
ผมเปิดตำแหน่งไว้ตลอด คือมันจะเปลี่ยนตำแหน่ง ไม่รู้เลยพวกช่องใหญ่เขาเปิดตำแหน่งไว้ตลอดพี่
รับจากโมง
ผมจะกลับมาแล้ว3 โมง
รับจากโมง
9 โมง
อะไร อะไรเกิดขึ้นเสียงเฮฮา หัวไผ่ตำแน่ ฮะ
นู่นนู่นลุงพลหัวทุ่งนู้นไปดูลุงพลไหม
โอ้เหรอ ลุงพลหัวตำบอก
อันนี้ปูนสาบครับ
โอ้ปูนเอาตัวนี้ปูนอะไรเนี่ยปูนสาบที่จะวางนะคะปูกระเบื้องนะแล้วก็อันนี้ก็ปูนเขาเรียกว่าปูนอะไรนะ ปูนอะไรนะ
เวียนหัวมา
อะไร
ก็ไปดูอะไรเนาะ
เพราะเวลาเทปูนน้ำปูนมันไหลเข้าไปในอิฐบล็อกมันแข็งเลยครับ
เอาอิฐบล็อกลอง
ครับเอาอิฐบล็อกมาเลย
เฮ็ดเงื่อนใส่เจ้าของข้างนอกท่านอะไร
ฮะ
เจ้าของมียางหลอดปั๊บ
แล้วเนาะมื่อนี้ก็แล้วเนาะ
สังเกตไหม
รอดบ่
ความสูงไม่ถึงมันลึกเกียนพอดีนี้เนาะ เกิงหัวเกิงหน้าผากพอดีเนาะ
เจ้าของแม่เจ้าของยาง
พ่นบอเต้าหุ่นหัวแตกบ่คุณดู ตับบนแห้งแล้วก็สีหน้าเปลี่ยนเลยแล้วก็ได้
ไอ้มันเข้าหน้าเนี่ยมันบ่เข้าเหลี่ยม
พี่หาอย่าเพิ่นผสมเลยนะ เพิ่นผสมปูนเลยนะ
ก็มีลุงพลแล้วก็
เพิ่นผสมปูนสาบเลยนะ
ช่องหมวดฟื้นเด้อนะคะ
ได้ฉาบภายในก่อน
มีชัยชาแนล
เกี้ยวนี่ห้องครัวกับตรงที่ลุงขอเมื่อวานนี่ไงฉาบตรงนี้ก่อนเหลือแต่ช่องลมไว้ช่วงบ่ายค่อยฉาบช่องลม
ช่องลมก็ปัด
ครับ ประมาณ2 ชั่วโมงมันก็ซับตัวแล้วตรงนี้ผมก็ยังเริ่มแข็งแล้วเนี่ย2 ชั่วโมงก็2-3 ชั่วโมงแล้วล่ะ เดี๋ยวหน้าเลยก่อน
ปูนเศษมัน มามันขาดตัวละมา จะได้ ใส่เดี๋ยวเบิดเลย
เขาดับหรือเปล่า
มนบอกลุงพันธุ์ไหมใหญ่ครัวออกอีกในเด้อสากได้ใช่ไหม
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟืนนะครับช่วงนี้กำลังติด บล็อกนะครับ
<coughs> ลุงพลก็กำลัง ทำ ติดอิฐบล็อกอยู่นะคะกับช่องหมวดฟืนเด้อนะคะ ก็ลุงพลนะถ้าเศษอะไรมันก็เอามาปิดหมดนะคะ เสียดายเนาะ ก็ ลุงก็ทำ
ที่เดียวนะครับ
ให้มันดูดีนะคะเนี่ย
ปกติเคยมาได้ยังไง นี่เลย ปูนก่อ
ปูนฉาบปูนก่อ
ไม่เอาปูนก่อให้ลุง เอาปูนก่อให้ลุงหน่อย
เอาเงินนำไปเพียน
มาสองปูเลย
โอ้แล้วแท้ เฮ้ยคนเหนียวเอาจนแล้วเนี่ยพัน
น้ำที่โจกใช่
<laughs>
ไม่อยากจะเชื่อ เขาเฮ็ดปูนเข้มให้ประเทศจักเหลียว พวกก็ได้ แล้วไอ้แร่เลยบาทนี่ตั้งแม่ได้สิแข็งให้บาทนี่
อ๋อไม่น่ามาผสมมันแข็งนะ
เอ้ย เอาซะแล้วไอ้แร่เลยอ่ะ
แข็งๆมาผสมให้แน่ว่ะ
มันปั่นบอลยูแบบนี้นะ
ภาษาลาว
ไม่ได้ซื้อแต่ฝาก
บอกแล้วกับลุงอะไร
ไม่ได้ซื้อให้ซื้อแต่ฝาก
เอาไปโค้งน้องหน้ามอบให้คุณลุงเนาะ
จะให้คุณลุงไปปลูกที่โคกน้องนาอยู่คุยกับ ได้ได้ถูกเอาโหลด
ไปเลยต้นยาง
เอาแบบนี้
ดูเลย10ต้น9ต้น
เอาซะแล้วเลย แห้งเลย ฮะ
ได้ต้นก็เป็นพอ
เหลวโพด
ยังก่อนต้นยังก่อนลุงพัน
ขอ
นี่
เหนียว
อันนี้หลานป้าเกด
หลานไปแล้ว
จะให้ไปปลูกอยู่โคกน้องนาอยู่
ต้นอะไรคะ
มันก็มีแค่นี้
เอาพูดแบบคนครัวอะไร มะละกอ
เป็นที่สุดก็มะละกอกับ กับใบกะเพรา
นี่กะเพรา มะละกอก็เยอะแยะแมงลักก็มีอยู่ก็ได้
มีสวนอื่น
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
มีตะไคร้เยอะแยะ ใบมะกรูดไม่เจอ ได้ตะไคร้ค่ะ เบ้มันได้เบ้มันนี่ ผู้เม็ดดีกว่ากิ่งนะ
สามอันละ
แม่ถินบรรยายครัวเพราะว่าเอสไทยจะ
แม่เขาเอาไปเรื่องหนึ่ง
วันนี้ทีมแม่ๆของเรา
เดี๋ยวก็แล้วละเดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวเอาไปให้
พี่ส้มบุญชูไปไหน
มันลายเธออยู่ได้มันแล้ว
อยากจะบอก FC ว่านะคะก็คือ ก็มี FC บางท่านก็บ่นนะว่า
แต่มันมีถก
ชุดของแม่แม่น่ะมาทำไมมาแล้วไม่ได้ช่วยอะไรน้องมนต์จะคิดใจ ค่ะนะคะ
อ๋อ ไม่ถือก็ตรง
ก็คือทีมแม่ๆของพวกเรานะคะ ก็มีงานของแม่ๆนะคะ
แต่
ซึ่งเป็นงานที่
ที่ว้าวกันนะคือเงินกู้เงินนั่น
ไม่หนักมากช่วยหยิบจับโน่นจับนี่นะคะแล้วก็เก็บขยะมั่งเก็บของมั่งนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ
แล้วเก็บ แต่บัดนี้ค่ะมีได้เงินไปตั้งก่อน
ก็คือทีมแม่ๆทุกคนช่วยกันทำทุกคนนะคะ ทุกช่องเลยที่น้องมนต์พูดมานี่คือช่วยกันหมดนะคะ
ในครัวออกมาหมดเลยลุง ในครัวต้องยกออกมาหมดเลย
ปูกระเบื้องว่าเนี่ยไปถ่าย
ค่ะ FC ไม่ต้องดราม่านะคะเดี๋ยวแม่ๆน้อยใจนะคะ
มันสาดแล้วสิเทพื้นก่อนเลย
เงินเฮิด บัลละนี่บัลละ
แม่ถิน กอกนะคะป้าท้ายบ้านนะคะ
เราพูดว่า
แม่ดาแฟมิลี่
เงินเราพูดว่ากระโดมกระโดม
พี่เฟื่องบุญชูชาแนลพี่แอนแฟมิลี่นะคะ ส่วนคุณแม่ก็ดูแลคุณพ่อนะคะ
ที่จริงอ่ะ
คุณพ่อฟื้น
ที่เสียที่เขาสั่ง
ก็มาคั่วแมงสะดิ้งแต่เช้า
จ้า
<laughs> ก็ทำกับข้าวแค่นั้นแหละ
ที่ว่ามันน่า
จ้า
แต่เช้า
ที่ไป
แม่ไม่ต้อง
ที่
นั่นถามว่าโง่เมื่อเจนผม
แม่ก็ทำคลิปให้พ่อพอแล้ว
ที่ขาสั่ง
โอ้พ่อ
คือ
เขาทำเองแม่ก็เลย <chuckles>
อ๋อไม่ให้แม่ยุ่งโอ้สงสัยพ่อกลัวแม่จะทำไม่เป็น
ใช่
ผู้เขาได้ยินมันจมอยู่ได้
<laughs> ก็เลยมาถ่ายลุงนี่แหละ
ค่ะ
สั่งบรรณทม
เนาะ
ทีมแม่ๆของเรานะคะร่วมกันคนละไม้คนละมือนะคะ
ก็เมื่อนั้นเราปิดมาตอนนั้นมา
ส่วนคนที่ทำอะไรเลยก็คือน้องมนเองนะคะ ไม่ทำอะไรเลยนะคะมันยืน
ก็
แหกปากเฉยๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ 10 นาทีแล้ว พ่อฟื้นถึงไม่ให้ถ่ายให้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ไงครับลุง
ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ถึงนะ กับข้าว